รายงานการฝึกซ้อม MotoGP รอบสุดท้าย FP2 เสร็จสิ้นกันไปนะครับครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีผลกับการคัดเลือกนะครับเพราะว่าเวลาเข้าไปใน Q2 Q1 กันเรียบร้อย แต่จะเป็นการเก็บข้อมูลครั้งสุดท้ายสำคัญเพื่อที่จะเซตรถไว้รอ qualify นะฮะแล้วก็ในการแข่งขัน sprint คืนนี้ 2 ทุ่มนะครับ TNT Sport 2 แล้วก็ Sport TV 2 รับหน้าที่ถ่ายทอดสดครับ Marc Marquez นั่นก็กลับเข้าสู่หัวแถวอีกครั้งหนึ่งนะครับกดเวลามาเร็วที่สุดนะทุกคนก็ดูตามที่ผมขึ้นรูปภาพไว้ให้นะฮะอยากจะบอกเลยนะครับว่าจุดสังเกตในวันนี้นักแข่งนั้นล้มไปหลายคนเลยทีเดียวครับอาเร็กรินส์ของยามาฮ่าล้มไปถึง 2 ครั้ง โดยในโค้งที่ 4 นั้นก็ถลายไปชนกับกำแพงโฟมครับก็เป็นจุดที่ก่อนหน้านั้นมอร์บิเดลี่ก็ล้มไป ตัวเองก็รู้สึกว่าเหมือนจะจุกๆหน่อยนึงนะฮะเปโก้ก็ยังล้มนะครับเปโดร อคอสตาก็ล้มไป คือหน้าพับกันไปแบบง่ายๆเลยนะครับ จุดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมนะครับรถอยู่ดีๆวิ่งมาไม่มีอาการแล้วอยู่ๆก็เรียกว่าวิจัยกรวดกันไป ดังนั้นนะครับคืนนี้มาลุ้น sprint 2 ทุ่มครับ